สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ YouTube ช่อง Dear Dump and Truck นะครับ อ่ะวันนี้เราก็มาชมบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ อ่า พอดีวันนี้ Dear Dump and Truck ก็จะเดินทางกลับบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า ปกติวันนี้เป็นวันหยุดนะครับ แต่ว่าที่ทำงานของ Dear Dump and Truck ไม่ได้หยุดนะครับท่านผู้ชมครับ วันนี้เป็นวันมาฆบูชานะครับ มาท่านพาท่านผู้ชมนะครับ มาชมบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ รถติดพอดีกลับจากขอนแก่นนะครับ จะกลับบ้านที่โคราชนะครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็ถึงบ้านไผ่นะครับ รถติดมากนะครับ ปกติมันไม่น่าจะติดนะครับ คิดว่าเพราะว่าวันนี้เป็นวันศุกร์ไงครับ ถ้าเป็นวันปกติธรรมดามันสมควรติดไงครับ แต่ว่าวันศุกร์วันนี้มันเป็นวันหยุดไงครับท่านผู้ชม มันไม่น่าติดนะครับถนนก็ทำใหม่นะครับ สวยดีนะครับ วิ่งดีนะครับ มันไม่ค่อยได้ยินเสียงยางเท่าไหร่ ช่วงนี้ก็ร้อนจัดนะครับท่านผู้ชมครับดูครับ บรรยากาศก็ร้อนสุด สามสิบเจ็ด องศานะครับ วันนี้ อ่า แล้วก็เย็นสุดก็ ยี่สิบเอ็ด องศานะครับ อ่า Dear Dump and Truck เป็นคนโคราชนะครับท่านผู้ชมครับ แต่ได้ทำงานอยู่ที่ขอนแก่นนะครับ ก็ถามว่ากลับบ้านบ่อยไหมก็นานๆกลับนะครับท่านผู้ชมครับ ด้วยการงานด้วยนะครับ ปกติก็กลับบ่อยนะครับ สองสัปดาห์กลับครั้งหนึ่ง หลังจากออกรถแล้วก็เดือนหนึ่งกลับครั้งหนึ่งนะครับท่านผู้ชมครับ เพราะว่าต้องเอาเงินส่วนนั้นมาเติมน้ำมันนะครับ ตอนนี้น้ำมันก็จะยี่สิบแปดบาทแล้วนะครับ ยี่สิบเจ็ดบาทห้าสิบแปดสตางค์นะครับท่านผู้ชมครับ อ่า ช่วงบ้านไผ่ที่ว่ารถมันติดก็คือมันมีสองไฟแดงนะครับท่านผู้ชมครับมันก็เลยทำให้รถค่อนข้างติดหน่อย มันจะมีอ่ามันจะเข้าอ่า อำเภอบ้านไผ่ได้สอง สองเส้นทางนะครับ อ่า ใครสายล่องน่าจะรู้นะครับ คนที่ใช้รถใช้ถนนก็เดินทางโดยสวัสดิภาพนะครับ ไม่ต้องรีบนะครับจะเหยียบเร็วจะเหยียบช้าก็ถึงบ้านเหมือนกันนะครับท่านผู้ชมครับ คลิปนี้ก็ พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศช่วงเย็นนะครับ รถขาเข้าโคราชติดนะครับ แต่ว่าขาออกไปขอนแก่นไม่ค่อยมี นะครับสังเกตได้นะครับดู แทบจะไม่มีรถสวนเลยนะครับท่านผู้ชมครับ อ่า นี่ เดี๋ยวเรามาชม นี่เลยนี่ เป็นเอ่อ Isuzu เอฟ เอ็กซ์ แซด นะครับตอนนี้เป็นสามหกศูนย์ นะครับ น่าจะใส่อะไรมาเนี่ย น่าจะแป้งนะครับคิดว่า สองรุ่นนี้ก็เป็น รุ่นพี่กับรุ่นน้องนะครับ เจ้าสามหกคันนี้ก็จะเป็น รุ่นน้อง นะครับ รุ่นน้องของคันนี้นะครับนี่ คันนี้ก็เคยหล่อนะครับในระดับ สิบปีที่ผ่านมานะครับนี่ Isuzu Deca นะครับตัวแม็กโหลด ไปแล้วนะครับนี่ เสียงเครื่อง อีซูซุ มันดังเพราะนะครับท่านผู้ชมครับ ส่วนตัว Dear dump&truck ก็ ถ้าไม่มีเงินออกรถมือหนึ่งก็จะเอารุ่นนี้แหละครับ คิดว่านะครับ ถ้าวันหนึ่งมีเงินสักก้อนหนึ่ง ชอบนะครับ อีซูซุ เดก้า ตัวนี้ ตัว สามหก ยิ่งชอบใหญ่เลยนะครับ อีซูซุ มันได้ความประหยัดน้ำมันนะครับ จากที่ได้สัมผัสมานะครับ แต่เรื่องขึ้นมอ Dear dump&truck ยังไม่เคยขับหัวลากที่เป็น อีซูซุนะครับ ส่วนใหญ่จะขับหัวลากเป็นฮีโน่ ฮีโน่ก็ไม่ใช่รถน้ำมันนะครับ เป็น เอ่อ สองหก นะครับ เป็น เอ็น จี วี สองหกศูนย์ นะครับท่านผู้ชมครับ ก็ขึ้นเขาดีนะครับ แต่ว่าข้อเสียของรถก๊าซก็คือความร้อนนะครับ ความร้อนมันจะขึ้นเร็ว เวลาดับเครื่องเนี่ย โอ้โห นอนแทบไม่ได้เลยครับข้างหลัง ตรงแคปนอนนะครับ เหมือนไอ ไอความร้อนจากเครื่องครับท่านผู้ชม ก็จะขึ้น ตัวนี้ยังไม่เคยขับนะครับ ตัวนี้ยังไม่เคยขับ ทำไมถึงพูดว่าเคยขับไม่เคยขับก็คือพ่อของ Dear dump&truck เนี่ยครับ แกก็ขับ ไม่ว่าจะเป็นรถพ่วง รถเทรลเลอร์ แกขับมาเยอะไงครับ อ่า แกเคยขับเกือบทุกรุ่นนะครับท่านผู้ชมครับ Dear dump&truck ก็ช่วงปิดเทอมไปอยู่กับแก แกก็สอนนะครับ แต่แกก็ไม่ได้หมายความว่าแกต้องปล่อยปละละเลยเรานะครับ แกก็นั่งไปด้วยนะครับ บางทีแกไม่ไหว แกก็สอนเรานะครับ ผมก็เลยได้วิชาขับรถมาจากพ่อนะครับ ส่วนใหญ่จะได้ขับเป็นเทรลเลอร์นะครับท่านผู้ชมครับ รถพ่วงจะไม่ค่อยได้ขับ เพราะว่าก่อนที่พ่อจะออกไปเอ่ออยู่ที่บ้านนะครับ แกก็ขับ อ่า ยี่สิบสองล้อ เอ็น จี วี นะครับ เป็นรถพื้นเปลือยนะครับ วิ่งก็วิ่งงานหน้าเดียว วิ่งปูนอย่างเดียวนะครับ ก็คือหนักไปเบากลับนะครับ ตีตั๋วเข้าโรงปูนอย่างเดียวนะครับ งานก็สมัยแต่ก่อนก็ได้ทุกวัน บางวันก็ได้สองเที่ยวนะครับ อย่างเช่น เอ่อ เขาให้เบิ้ลโคราชสองเที่ยวเป็น อ่า ไซเลสนะครับ ก็จะทำได้นะครับ บางทีสมัยเมื่อกี้เศรษฐกิจมันค่อนข้างดีนะครับ คือ สามสิบ วันก็คือหนึ่งเดือนนะครับ บางทีพ่อ Dear dump&truck ก็วิ่งได้ประมาณ สามสิบถึงสามสิบสาม เที่ยวนะครับ ต่อหนึ่งเดือนนะครับ เงินเดือนก็ตกสองกว่าๆนะครับ อ่า ก็ไปสัมผัสชีวิตนั้นมาแล้วนะครับ อ่า รถในแต่ละรุ่นก็ จะมีความแตกต่างกันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของเกียร์แล้วก็ของเครื่อง นะครับ เครื่องยนต์กับเกียร์นะครับ Dear dump and truck เคยขับฮีโน่เคยขับ อีซูล็อกกี้ เคยขับ นิสสันยูดีนะครับ เป็นหัวบิ๊กทัมนะครับ รถสมัยเมื่อสัก สิบยี่สิบ ปีที่แล้วนะครับ เพราะว่าพ่อ Dear dump and truck เคยไปวิ่งตู้อยู่กรุงเทพไหมครับ ช่วงนั้น อ่า ตัวนั้นก็จะเป็นฟูลเลอร์ เป็นเกียร์ดีดนะครับ ก็เป็น แปดเกียร์เดินหน้า นะครับ แล้วก็จะเป็น อ่า สองเกียร์ถอยหลัง นะครับ ถ้าเป็น ยู ดี นะครับ ก็ ฟูลเลอร์ดีดเอานะครับ เดียเดียดัมแอนทักก็เคยขับ ตอนนั้นอายุประมาณ สิบห้า ปีนะครับ ขับจาก สมุทรปราการไปแหลมฉบังนะครับ สมัยเมื่อก่อนรถตู้ ส่วนใหญ่เวลาเอาตู้ออกท่าก็ส่วนใหญ่จะไปท่าเรือแหลมฉบังอย่างเดียวนะครับ เกียร์รุ่นนั้นก็ พอเราเข้าถึงพอพอเราเข้าเกียร์ถึงเอ่อเกียร์สี่ ผมก็ดีดไฮไว้รอเลยนะครับ รถก็ไม่ได้เป็นอะไรนะครับ มันจะเปลี่ยนก็ต่อเมื่อเราเปลี่ยนคลัตช์นะครับ เราเราเหยียบคลัตช์ นะครับ อันนี้ก็เป็นความรู้สำหรับเกียร์ฟูลเลอร์นะครับ ถ้าเป็นเกียร์ ZF บางที Dear dump and truck ก็เรียกเกียร์สองห้องนะครับ ก็คือ สี่เกียร์แรกของมันนะครับ สี่เกียร์แรกของมันก็ จะอยู่ในโหมดของเต่านะครับ หรือเกียร์ low นะครับ แล้วก็สี่เกียร์หลังของมันก็จะเป็นรูปกระต่ายหรือเกียร์ high นะครับ ถ้าจำไม่ผิดร่องเกียร์มันจะซ้ำกันนะครับ ระหว่าง สาม สี่ กับ หก ห้า หก นะครับ สาม สี่ กับ ห้า หก นะครับ แค่ร่องเกียร์มันเป็นร่องเกียร์เดียวกันนะครับ แค่เราอ่า ตบเต่ากระต่ายนะครับ มันก็เปลี่ยนให้ นะครับ ลองลองไปสังเกตดูนะครับ ถ้าผิดพลาดก็ เอฟ ซี ก็ คอมเมนต์ได้นะครับอ่า ก็ สาธยายไปเรื่อยนะครับ เพราะว่ารถมันติดก็พูดอันไหนที่ พอให้ท่านผู้ชมฟังแล้วมันมีสาระมีความรู้ก็จะพูดนะครับ อ่า ตัวนี้ก็อยากได้นะครับ นี่สามหกศูนย์ตัวนี้ ชอบนะครับ ชอบเป็นสาวกอีซูมาตั้งแต่ แต่ไหนแต่ไรแล้วนะครับ เป็นสาวกอีซูแต่ไม่เคยได้ขับรถอีซูน้อยมากนะครับ ที่จะได้ขับอีซู นะครับ ส่วนใหญ่จะได้ขับฮีโน่มากกว่า อ่า ผมว่าน่าจะติดอยู่ตรงนี้ไม่ต่ำกว่า สิบถึงยี่สิบ นาทีนะครับท่านผู้ชมครับ เหยียบคลัตช์จนเหนื่อยนะครับบางที เริ่มเมื่อยแล้วนะครับ ขี่รถไกลๆ แต่ก็อย่างว่าครับ คิดถึงบ้านนะครับท่านผู้ชมครับ เราก็ต้องกลับบ้างนะครับ นี่ ถามว่า ทำงานเหนื่อยไหมก็ ผมว่าทุกทุกสายงานนะครับ ทุกอาชีพ เหนื่อยเหมือนกันนะครับ แต่ว่ามันจะเหนื่อยแบบ คนละรูปแบบนะครับ ก็ต้องถามเราด้วยนะครับว่า เราชอบแบบไหน ส่วนตัว Dear Dump and Truck เนี่ย จะชอบในเรื่องของรถนะครับ รักรถนะครับ ชอบมัน รักมัน เวลาแต่งก็จะแต่งให้มันเป็นเหมือนบ้าน นะครับ หมายถึงภายในนะครับ จะทำให้มันเหมือนบ้านหลังหนึ่ง หลังเล็กๆของเรานะครับ แต่ว่า ปัจจุบันก็ทำงานนะครับ เดินคนละสายนะครับ งานหลักก็มีทำนะครับ ตอนนี้ ก็คิดอยู่นะครับท่านผู้ชมครับว่า ถ้าวันหนึ่ง เราเอ่อต้อง กลับไปอยู่บ้านเราจะทำอะไรนะครับ ก็คิดอยู่นะครับ เพราะว่า บ้าน Dear Dump and Truck ก็จะเป็น เกษตรกรซะส่วนใหญ่นะครับ ก็คือมีที่ดินทำกิน นะครับ ก็คิดอยู่ระหว่าง จะออกหัวลากหนึ่งคันกับสิบล้อดัมหนึ่งคันจะเลือกอันไหน นะครับ พอดีบ้าน Dear Dump and Truck ทำไร่มันสำปะหลังกับ นาข้าวนะครับ แล้วก็ข้าวโพด ค้ากันไปนะครับ แต่ส่วนใหญ่ก็จะทำ มันสำปะหลังนะครับท่านผู้ชมครับ ก็คิดอยู่นะครับ บางที ถ้ามีความรู้สึกว่าไม่ไม่ชอบเป็นลูกน้องใครนะครับ ส่วนในในในเรื่องของความคิดส่วนตัวนะครับ ไม่ชอบนะครับ ไม่ชอบอยู่ใต้บังคับบัญชาใคร ชอบ สายงานที่มันอิสระนะครับ ถ้าเป็นลูกน้องก็เป็นได้นะครับ แต่คือ ไม่ค่อยชอบจุ้นจ้านอะไรกับใครมากมาย นะครับ อา อาชีพอิสระก็ดีนะครับ อ่ะ ฝอยมานานแล้วนะครับ ตอนนี้ก็ห้าโมงเย็นแล้วนะครับท่านผู้ชมครับ ติดตั้งแต่สี่โมงครึ่งแล้วนะครับ นี่ อ่า ยังไม่พ้นไฟแดงแรกเลยนะครับ อ่ะ ก็จะประมาณนี้นะครับท่านผู้ชมครับ เดี๋ยวยังไง เดี๋ยว Dear Dump and Truck ก็จะมาอัปเดตคลิปบ่อยๆนะครับ ก่อนจบคลิปก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ สวัสดีครับ